ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยหมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ย ท่านเอ๋ยออกที่ลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นเข่งรวยสินรวยธรรมนำเด้อรวยสินละรวยธรรมนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับ
ภรรยาทนายรำสวยมาก
ยินดีกับคุณตาหนูนาด้วยนะครับ
ไม่ถ่าย
โอ้ หายหนาวเลยอ่ะ หายหนาวเลย
Aux input mode.
ก็ขอบคุณ FC นะครับ พี่น้องยูทูบ
จบลงไปแล้วนะคะ
นางรำ
จบกิจกรรมในช่วงเช้า
จบแล้วครับผม
ครับโดย
บรรดาทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานทั้งหมดเลยแล้วก็ที่ดูอยู่ทางไลฟ์สด ครับให้มีแต่ความรุ่งเรือง มีแต่ความรุ่งเรืองเหมือนแสงพระอาทิตย์ตอนนี้เห็นไหมครับ นะฮะแล้วก็ ผมก็ได้ ทำตามสัจจะที่ได้ให้ไว้นะครับว่าถ้าครบ100,000 sub ผมจะมารำถวายพร้อมกับภรรยา
ครับ
ที่นั่งอยู่นี่คือภรรยานะครับกำลังอธิษฐานอยู่
นี่ครับ
แล้วก็ผมก็ไม่มีอะไรติดค้างกับทางองค์ปู่แล้วเพราะผมได้ทำตามสัจจะแล้ว แล้วก็หลังจากนี้ก็คือตอนเย็นขอให้รับจากวินาทีนี้ขอให้คนบ้านกกอกมีความสุข นะครับเมฆหมอกอะไรต่างๆที่มันเข้ามา ให้ถูกแสงอาทิตย์เนี่ยสาดส่องให้มันหายไปเลย
ย่าชีลักกล้อง
นะครับให้ทุกคนมีความรุ่งเรืองให้ลุงพลป้าแตนมีความรุ่งเรือง
ครับ
นะครับให้พ่ออยู่เป็นเสาหลักให้พวกเรา นะครับให้พ่อชาญอยู่เป็นเสาหลักให้ลูกหลานๆ นะครับผมมาผูกพันกับที่นี่เพราะว่า ก็ไม่รู้เพราะอะไรนะครับอยู่ดีๆก็ มาอยู่ตรงนี้มีพี่มีน้องมีพี่พงษ์มีพี่มานามีไอ้ ทุกคนเลยต้นฮักอะไรเงี้ยกลายเป็นพี่เป็นน้องกัน นะครับอยากให้ทุกท่านคิดว่าผมเป็นพี่เป็นน้อง
ไม่มีชิด
ถ้าเราคิด ไอชิดไม่เอาครับ
ไม่มีชิดไม่มีชิด
ไอชิดวันนี้มันออกนอกหน้านอกตามากนะครับ
ไม่มีชิดไม่มีชิด
ว่าจะไม่เล่นแล้วนะเนี่ย
ใช่ผมก็ว่าจะไม่เล่นพี่หนูนาเขา
ทนาย
เออแล้ว
ครับ
บอกผม
ทนายครับ
ไม่มีชิดว่างั้น
วันนี้ได้ขอพรอะไรเพิ่มเติมไหมฮะวันนี้ฮะ
ผมขอไปก็อย่างที่เมื่อกี้พูดนะครับว่า คืออยากให้ทุกคนน่ะ บรรยากาศมันอาจจะอึมครึมใช่ไหมมันอาจจะดูตึงๆก็ให้มัน เนี่ยหายหนาวไหมทุกคนหายหนาวไหม
หายหนาว
หายหนาวก็แสดงว่าเมฆหมอกมันก็จะหายไป
ฮะ
ทนายเพิ่งรำครั้งแรกใช่ไหมวันนี้
นะครับ ผมก็ดูแม่ครูเป็นหลักอย่างเดียวเลยครับ
อ๋อ
นะไม่ได้รำครั้งแรกเคยมารำนานแล้วตอนนั้นที่มีงาน5 ธันวาผมก็เคยมารำทีนึง แต่ก็ยังเก้งๆกังๆนะฮะยังเก้งๆกังๆอยู่ยังแต่จะพยายามเต็มที่อยู่
แต่ก็ยังดียังมีแม่ครูเนาะ
นะ เนาะก็ยังศิษย์ยังถือว่ายังศิษย์มีครู
แต่ทนายก็รำสวยนะครับผม
ครูนำดีลูกศิษย์ก็ไปได้ครับเนาะ
ครับครับครับ
นะครับเพราะฉะนั้น พี่น้อง YouTube ทุกคนที่อยู่ตรงนี้นะครับถึงแม้จะไม่ได้เป็น YouTube ด้วยก็ตามเนี่ย ผมอยากให้คุณรักถิ่นที่อยู่ คนต่างชาติเห็นไหมครับพวกฝรั่งมังค่าเวลามาอยู่เมืองไทยทำไมรักเมืองไทยเพราะ เขามีความรักถิ่นที่อยู่ พอเรามาอยู่ที่กกอกกันกติกากกอกว่าไงเราก็ต้องทำตาม แล้วก็สำคัญความเป็นยูทูบเบอร์ที่ดีไม่ใช่อยู่ที่ว่าใครถ่ายเก่งกว่ากัน นะครับอยู่ที่ว่าทุกคนจะนำเสนอข้อมูลที่ดีๆอันไหนที่ใครนำเสนอดีกว่ากัน เย็นนี้จะมีการช่วยกันดันช่อง YouTube บางส่วนที่เราจะสามารถทำได้นะ5 โมงเย็น เชิญขอบคุณบายมั่งมีพี่อ้อมที่สนับสนุน ขอบคุณคุณต้าคนสู้บอสนุด้วยบอสแนนที่สนับสนุนกิจกรรมดีๆ นะครับผมตั้งใจจัดงานเย็นนี้ให้ ด้วยทรัพย์สินส่วนตัวนะครับหมายถึงว่ารายได้ส่วนตัวที่ผมได้จากนี่แหละ YouTube รายได้ทั้งหมดที่เป็น YouTube ผมก็มาจัดงานนี้แหละ ก็เท่ากับว่าอะไรครับ FC ทุกคนคือเจ้าภาพ เงินที่ผมใช้ในการจัดงานเป็นเงินที่ไม่ได้ออกจากกระเป๋าผมแบบโดยตรง เป็นรายได้จาก YouTube ที่ผมเอามาแบ่งปันนะครับแบ่งปันให้ทุกคน
ครับไม่เป็นไรครับ
เพราะฉะนั้นผมไม่ได้เดือดร้อนอะไรไม่ต้องกังวลแต่ถ้าพวกคุณไม่มาผมจะนอนประชดโรงแรมว่าทั้งเหมาโรงแรมนอนคนเดียว <laughs> นะครับขอบคุณมากเลย
อ่ะท่านทนายครับตีค้องหน่อยครับ
ที่มายินดี ตีคล้องเหรอ
ครับผม
รู้สึกช่างพงนี่บงการคนได้ด้วยนะ
ครับผมเพราะว่า
สั่งได้ด้วยนะ
ผมเป็นคนคุมกล้องให้ครับ
อ๋อ
ครับผม
ปุ๊บ
ครับนี่ก็เป็นทนายมาลำทนายลำตามคำสัญญานะครับเพราะว่าครบแสนซับจะมาลำนะครับทนายก็มาลำก็มาลำเลยนะครับ
อ้าว คล้องครั้งที่หนึ่ง รุ่งเรือง สองมีโชคลาภ สามมีความสงบสุข
อืม ครับท่านทนายก็ตีคอนะครับ
สี่สุขภาพแข็งแรง ห้าคนรักเยอะๆ หกประสบโชคลาภ เจ็ดทำมาค้าขึ้น แปดเงินทองไหลมาเทมา
สาธุ
เก้า ก้าวหน้าครับ
ครับขอสมพรปากทนายนะครับ
อันนี้ผมคิดได้ยังไงวะเนี่ย หมุน9 ครั้งมีความหมายคิดได้ไง นะครับขอบคุณมากเดี๋ยวลงแดงกันก่อน
แต่ผมมีสัญญาณ ผมยังได้อยู่
เจ้า
ทุกคนนะครับ
ว่าหนูกินอยู่ตรงนั้นเขากินปลาเผากับ
นะฮะ สำหรับคลิปนี้นะก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ
อะไรแม่ยูกิแม่ อะไรนานาอะไรนั่นแหละ
อ๋อ ยุ
มาจากเมืองนอกนะ
ยุกิไปแล้วเหรอ
ยังค่ะยังอยู่ในกระท่อม
อ๋อเมื่อวานตาไปเล่นกับยุกิอยู่
นั่นกินอยู่นะเมื่อกี้ยังไม่ได้ไปตอนเย็นก็จะไปอยู่
นะ นะ เขาจะไปสุรินทร์เขาว่าเขาจะไปสุรินทร์
ไม่ใช่มื้อตอนเย็นจะไปเขาวงอยู่ไม่ใช่เหรอ
โอ้ วันที่ 16เขาจะไป
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สุรินทร์ ครับสวัสดีครับ
หายไปไหนมาครับผม
หายไปทำงานไปหาเงินผ่อนงวดรถตัวเนาะ <laughs> หายแล้วนี่วิ่งได้แล้ว
เป็นไงหายดีหรือยัง อ๋อวิ่งได้แล้วแข็งแรงเลย
อ๋อวิ่งได้แล้วบ่
หาย
แข็งแรงเลย
แล้ว
อ๋อไหนเดินให้ดูหน่อยสิ
ก็เดินได้แล้วนี่โอ้โห
เอ้า คล่องแล้วนี่
คล่องแล้วคล่องแล้ว
โอ้ไม่เจอสนาน
เนาะ
วิ่งได้แล้ว
ขาหายดีแล้ว
ยากเนาะ <laughs> ทำแรงนะ
วิ่งได้แล้ว
ตอนนั้นก็ อ้าวเป็นไงสงสารแล้วก็บอกว่าแค่หกล้มเฉยๆ
ค่ะ
โอ้นี่ก็หายดีแล้วกี่เดือนเนี่ย
แต่มันจะหนามันจะเย็นเวลากลางคืนจะเย็นนิด
มันจะเย็นเนาะ
กลางคืนมันจะเย็นเพราะว่ามันมีเหล็กใช่ไหมอยู่ข้างในเขาเอาเหล็กใส่ให้
เขาดามเหล็กให้
ค่ะ
ดามเหล็กให้
มันจะหนาวนิดนึง
ครับครับครับ
อ๋อมันจะเย็นนะครับ
ก็ผ้าอันก็ต้องกระเพราน้ำร้อนมามัดติดไว้
แล้วอันนี้มากี่วันครับเนี่ย
อืม
รู้สึกบรรยากาศ
ไม่รู้เหมือนกันเมื่อตอนเย็น
อ่ะ
แค่ก็นอน
อะไรนะ
วันนี้รำเนื่องจาก100,000 sub ค่ะ
โอ้100,000 sub นะครับ
ใช่ค่ะ
หนูนาจะรำ100,000 sub ใช่ไหมถึง
อ๋อหนูรำแล้วค่ะตาหนูรำพร้อมกับท่านทนาย
โอ้
พอดีท่าน
ถึงแล้วแสน sub แล้วใช่ไหม
ถึง100,000 sub แล้วค่ะ
โอ
ถึง้พร้อมกันเลยนะครับ
จะรำนะ
ถึง
แสนซับ
แสน sub ครับ
ค่ะก็กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ
ครับ
FC ทุกท่านที่เมตตาค่ะ
ครับ
ครับยินดีด้วยนะครับ 100,000 ครับแล้วครับ
ค่ะ ของตาถึงแล้วใช่ไหมคะ
ยังไม่ถึงถ้าถึงก็คงจะ
เอ้า
ครับยินดีกับพี่หนูนาเซรีน่าด้วยนะ
นะ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ครับถ้าถึงก็จะเหมือนกันนั่นแหละแต่นี้ก็ยังแต่ยังไม่ได้อธิษฐานแต่ยังไม่ได้กล่าวว่า
ค่ะ
คือเรา ถึงก่อนนะถึงแล้วแต่ว่าหวังว่าจะถึงนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เหลือไม่มาก
อีกไม่นานค่ะอาจารย์
ครับก็อาศัย FC เข้ามา
FC เพื่อนเมตตาเนาะตา
กดให้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ตาก็ขอจบคลิปไปนะครับผมครับสวัสดีครับ
ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณ FC ทุกท่านที่เมต